สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้แอดเดินทางมาที่ วัดนวลกลางสามัคคีธรรมนะครับตำบลบ้านแพอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อที่จะนะครับ มาขอโชคกับแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนทองนะครับ ผมอยู่ที่วัดนวลกลางสามัคคีธรรม เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะได้โชคตัวไหนกันนะครับ วัดสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนนะครับ บริเวณวัดก็สวย เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ ด้านใน นะครับ พระใหญ่นะครับ ด้านในนะครับ เป็นพระใหญ่ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ผมก็สามารถเดินทางมาร่วม มาเที่ยวมาชมวัดได้นะครับ มาร่วมทำบุญนะครับเนาะ วัดกำลังที่จะสร้าง ชมบรรยากาศนะครับ บริเวณวัดนะครับ วัดนวลกลางสามัคคีธรรม สวยงามมากเลยครับ ด้านหน้าก็เป็นสระน้ำ นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไป ชมบริเวณวัดก่อนนะครับ ผม เผื่อทุกคนที่อยากมาเที่ยวมาชมมาทำบุญที่วัดนะครับ ซึ่งหลวงพ่อนะครับจากจะได้พระประธานนะครับ องค์ใหญ่นะครับ มาตรงที่สระน้ำนะครับ ผมเนาะอยากได้พระประธานองค์ใหญ่ นะครับ ไปกลางสระน้ำ นะครับ ผมเดี๋ยวยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะก็จะได้โชคกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นพระประธานองค์ใหญ่ โอ้ สงสัยจะล็อกประตูไว้เนาะ ล็อกไหมนะโอ้ โอ้ไม่ล็อกทุกคนเปิดได้ นี่ครับด้านในก็จะเป็นพระประธานองค์ใหญ่ เรียนเชิญนะครับ ทุกคนเด้อ เอฟ ซี อยากมา เที่ยวชมวัดมาทำบุญนะครับ วัดบ้านโนนกลางนะครับ สวยงามนะครับทุกคน นี่วัดก็ เริ่มสร้างไปเรื่อยนะครับ ผมซึ่งพระอาจารย์นะครับ อยากได้พระประธานองค์ใหญ่กลางน้ำนะครับ โอ้ เพิ่นมีงานเข้าพรรษานำเด้นี่ ว่านี่ ตั้งเวทีอย่างใหญ่เลย แม่ตะเคียนที่
โอ้
แม่ครูแอวเพิ่นวัดได้สี่สิบหกศอก ถ้าเราบอกสี่หกเขาเป๊ะเลย มีคนมาขออยู่นี่จุดธูปขออยู่ โอ้ลมแฮง ทั้งฝนตก อ้าว หลังหลังเขาพรรษาแม่ครูแอวมาขออีกอยู่ดินี่ มาเบิ่งเลข มาเบิ่งเลขอยู่สม แต่เห็นตัวใด แต่เห็นตัวใด นี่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 
เอ๊ะ
ข้อยเห็นเป็นสามเก้าสอง สามเก้าสองหรือสามสามสามหนึ่งสอง
อันนี้เลขสอง
เออเลขสองอยู่ใต้
อันนี้เลขเก้า
เออตรงทั้งเลขสาม
เออข้างเทิงนี่เลขสาม
อืม เห็นคือกันสั่น
อันนี้ห้าก็ได้ลุง
ฮะ
ห้า
บ่
ห้าก็ได้แต่ว่าสองชัด
อืม สามสามเก้าสอง สามเก้าสองสามหนึ่งสองเอาพี่น้อง เอาไปพิเคราะห์พิจารณา กันเลยครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม